บ้านก๊อต จิรายุแอบย่องลุกตื่นตีห้าก๊อตเมินถูกมองอยู่ก่อนแต่งแฟนสาวโบ หลังหนุ่มก๊อตได้เผยว่าห้ามความคิดใครไม่ได้ เมินคนมองว่าอยู่ก่อนแต่งกับแฟนสาว เพราะตนทั้งคู่ไม่ได้มองว่าการแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิต แต่ทำทุกวันให้มีความสุขพอ อีกทั้งยังมีเป้าหมายเดียวกัน ไม่อยากมีบุตร ไม่ซีเรียสเรื่องแต่งงาน แต่ซีเรียสเรื่องประสบการณ์ชีวิต บังเอิญว่าผมกับโบมีเป้าหมายเดียวกัน คือเราไม่ได้อยากมีบุตร เรามีแผนไว้ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง เราอยากใช้ชีวิตให้เต็มที่แบบสุดๆเลย โบเขาก็เข้าใจนะครับ คือโบเขาไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไป เพราะเขาเป็น special ครับ คือถ้าเขาเหมือนคนอื่น ผมก็อาจจะไม่หยุดอยู่ที่เขาก็ได้ เพราะเขา special ไง และวันนี้ทางเราก็พามาเปิดบ้านก๊อต จิรายุ ตื่นตีห้าทุกวันเพื่อสิ่งนี้ หนุ่มมากความสามารถที่ใครเห็นก็อดชอบไม่ได้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบ้านของก๊อต จิรายุที่ออกมาแบบสุดเรียบง่าย บ้านหลังนี้เน้นความร่มรื่น มีห้องทำงานศิลปะ โดยส่วนตัวแล้วหนุ่มก๊อตค่อนข้างเป็นหนุ่มที่อารมณ์ศิลปิน เราจึงสนใจเกี่ยวกับสไตล์การใช้ชีวิต บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เขารักมาก เนื่องจากเป็นบ้านที่เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจ สร้างเป็นบ้านพักส่วนตัวที่นานๆจะมีคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆมาเยี่ยม หนุ่มก๊อตนั้นเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่แห่งนี้ได้ยังไม่ถึงปี บรรยากาศรอบบ้านร่มรื่น เต็มไปด้วยต้นไม้พันไม้ให้ร่มเงาหลากหลายชนิด โดยบ้านนั้นออกแบบเน้นเรื่องความเรียบง่าย ภายในตกแต่งด้วยของเก่า ซึ่งเป็นของสะสมของคุณพ่อที่ส่งต่อมาตั้งแต่รุ่นคุณย่า สำหรับอีกส่วนสำคัญของบ้านหลังนี้คือสตูดิโอที่สร้างแยกออกมาจากตัวบ้าน เพื่อใช้เป็นพื้นที่สำหรับออกกำลังกายฟิตหุ่น และเจ้าตัวตั้งใจเนรมิตมาตกแต่งประดับในสวน เพราะส่วนตัวแล้วชื่นชอบเสียงน้ำ เพราะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย อีกหนึ่งมุมมองที่สะท้อนความสุขแบบง่ายๆ ตามสไตล์ก๊อต จิรายุ นั่นคือการจดไดอารี่ประจำวัน ก๊อตเผยว่าผมตื่นตอนตีห้านั่งสมาธิเสร็จ แล้วผมจะจดไดอารี่ทุกวัน